สวัสดีครับผมตำรวจโซลาร์เซลล์จ้ะ นะครับคลิป โมดูลตัวนี้นะครับปลั๊กตัวนี้นะ ตรงหน้านี้นะครับผมแกะกล่องรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองใช้งานดูครับผมจะจำลองอย่างนี้นะครับผมตัวนี้คือ จะเป็นลักษณะ ตัวลดโวลต์นะครับตัวแรงดันเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามา ลดแรงดัน แบตเตอรี่นะครับอันนี้คือแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับใช้กับพัดลมตัวนี้นะพัดลมตัวนี้นะพัดลม DC นะครับ เนาะ เนื่องจากว่าผมต่อแบตเตอรี่เข้าตรงๆแล้วโหพัดลมมันหมุนเร็วมากเลยนะ พัดลมหมุนเร็วมากนะครับเพราะว่าแบตเดิมมันจะเป็นประมาณ 6 โวลต์เอง 6 โวลต์ 4.5 แอมป์นะครับแบตเดิมมันเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่นะครับจะเป็นแบตลูกเดิมมันนะ 6 โวลต์ 4.5 แอมป์นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาใส่ตัว 12 โวลต์เข้าไปปุ๊บโอ้โหหมุนแรงมากเลยเพราะว่าผมอยากให้มัน ใช้ได้ทั้งคืนนะเพราะว่าแบตลูกนี้มันใช้ได้แค่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเองนะครับตัวนี้นะครับเปิดเบอร์ 1นะครับผมเจอปัญหาเวลาไฟดับนะครับไฟดับปุ๊บมันร้อนนะครับก็เลย จะหาวิธี ต่อแบตเข้าไปนะครับเพื่อมันให้มันใช้งานได้ทั้งคืนนะครับเนาะเพราะว่า พัดลม DC มันจะประหยัดไฟมากเลยนะครับผมตัวนี้นะมันกินไฟแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เลย เห็นตัวนี้พอดีเลยนะครับก็เลยจับมารีวิวเลยนะครับตัวนี้นะเป็นตัวลดโวลต์ตัวนี้นะครับผมเนาะ Step Up นะครับ ผมจะลดจาก 12 โวลต์นะให้มันเหลือประมาณสัก 6 โวลต์นะครับ6 โวลต์หรือ 6 โวลต์สัก 4 แอมป์นะครับ 4.5 หรือ 5 แอมป์ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถ ปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับตัวนี้นะนี่นะครับปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะนี่ครับหมุนได้เลยนะครับ ตอนนี้คือผมต่อมาอย่างนี้นะอันนี้คือ Input นะ อันนี้คือ Output Output นี่คือต่อใส่พัดลมเลยนะครับนี่เห็นไหม Output คือต่อใส่พัดลมเลยนะนี่ต่อตรงเข้าพัดลมเลยต่อตรงเข้าบอร์ดเลยนะครับนี่ ต่อตรงเข้าบอร์ดเลยนะครับแบตเตอรี่ของมันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมจ้ำเข้าไปในบอร์ดเลยนะ พอดีตอนที่ผมเปิดจ้ำผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับนี่นะต่อมาจากตรงนี้นะ นี่นะครับนี่ต่อเข้าตัวบัคตัวนี้นะต่อเข้าตัว นี่นะปึ๊บอันนี้นะครับ แล้วก็นี่คือต่อเข้าแบตนะนี่นะครับต่อเข้าแบตนะตอนนี้คือสถานะไฟมันติดนะเห็นไหมครับสีเขียวขึ้นพัดลมติดนะครับพัดลมมันจะมีพัดลมตัวน้อยๆตรง heatsink ตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวจะลอง เปิดพัดลมดูนะครับเปิด ตอนนี้คือพัดลมติดนะหมุนค่อยนะครับพอดีพอดีนะครับ พัดลมติดนะ นี่นะครับติดถ้าเราอยากให้มันเร่งนะครับเราก็ปรับโวลต์ขึ้นนะครับนี่ นะครับลองปรับโวลต์ขึ้นสิ เห็นไหมครับพัดลมก็จะเร่งมากเลย นี่ปรับขึ้นไปสุดๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ในคลิปอาจจะในกล้องอาจจะไม่เห็นมันเร่งนะครับลองหรี่ลงนะครับ นี่นะ นี่นะครับลองหรี่ลงนี่นะครับพัดลมก็จะค่อยเห็นไหมครับ แล้วก็หยุด นี่เห็นไหม นี่อยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นนะผมจะปรับขึ้น เห็นไหมครับพัดลมหมุนแล้วนะ เห็นไหมครับหมุนแรงเลยเดี๋ยวจะลองปรับแอมดูนะครับ อันนี้คือแอมนะ เดี๋ยวเราปรับแอมลงนะครับพัดลมก็หยุดนะครับ อันนี้คือปรับแอมลงนะปรับกระแสลงนะครับนี่ปรับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้ว หมุนแรงเลยนะครับ ปรับแอมต่ำมากไม่ได้นะครับต่ำมากปุ๊บมันจะไม่ทำงานเลยนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดแรงดันดูนะครับว่ามันจะ ลดลงเหลือเท่าไหร่นะ นะครับผมเอา มิเตอร์นะครับจับไว้ตรง output ของแบตเตอรี่นะนี่นะครับอีกเส้นหนึ่งนะ เพราะว่าผมต่อมา2เส้นนะนี่นะครับผมจะจับไว้นะ ตอนนี้นะครับแบตจะอยู่ที่ 12.85 นะ นี่นะครับ 12.85 นะ ตอนนี้คือสถานะไฟมันสีเขียวนะ เดี๋ยวผมจะลองปรับโวลต์ขึ้นก่อนนะ สังเกตที่จอมิเตอร์นะครับ ตอนนี้คือพัดลมไม่ได้ทำงานนะ พัดลมหมดแล้วนะครับ โวลต์ก็ drop ลงมาเหลือ 12.80 นะครับถ้ายิ่งหมุนขึ้นนะครับพัดลมมันก็ยิ่งจะเร็วขึ้นนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับต่ำสุดนะ 12.76 นะครับนี่เห็นไหม นี่คือปรับโวลต์สูงสุดเลยนะครับ ปล่อยเลย 12.75 นะครับนี่พัดลมก็จะแรงมากเลยนะครับมันก็จะ กินไฟนะครับก็เลยจะปรับไปลงไว้แค่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ นี่นะครับประมาณสัก 12.7 นะครับประมาณนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมเนาะมันก็จะได้ทั้งคืนอันนี้ปรับแอมนะ แอมนี่คือ ลองหามิเตอร์มาคล้องดูนะครับว่ามัน กินกระแสเท่าไหร่นะ ถ้าเราปรับขึ้นเลยก็หยุดนะครับปรับ นะครับ นี่ ถ้าเกิดว่ามัน ขึ้นสีแดงนะครับแสดงว่าแรงดันหรือกระแสไม่พอนะครับเห็นไหมมันติดสีแดงนะครับเห็นไหม หมุนนี้นะครับ ปรับขึ้น ปรับขึ้นนะครับปรับกระแสขึ้น ให้มันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็จะกินอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ 12.7 นะครับประมาณนี้นะ 12.7 นี่แรงดันก็จะตกลงมาเหลือประมาณนี้นะ เห็นนะครับ 12.7 ประมาณนี้นะครับ พัดลมก็เย็นสบายเลยเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าผมต่อตรงแบตเตอรี่เข้าไปเลยเนี่ยมันจะแรงมากเลยพัดลมนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองจับกระแสดูนะครับผมนี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับเกี่ยวไว้อย่างนี้นะ วัดแรงดันไปด้วยนะครับแรงดันจะตกเหลือเท่าไหร่แล้วก็กระแสมันจะกินที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนี้นะ ปล่อยไฟเข้าไปแล้วนะครับผมนี่นะ ตัวสีน้ำเงินนี่คือปรับโวลต์นะครับตัวนี้คือปรับกระแสนะ เดี๋ยวผมจะปรับโวลต์ก่อนนะ สังเกตนี่นะครับ ปรับโวลต์ก่อนนะ พัดลมติดแล้วนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมนะพัดลมติดแล้วนะตอนนี้คือลดลงมาอยู่ 12.8 นะ กระแสจะกินอยู่ที่ประมาณ1แอมป์นะครับเห็นไหม แอมป์กว่าๆนะครับ1แอมป์นะครับลอง ลดกระแสลงซิ ลดกระแสลงพัดลมก็ยังติดนะครับติดนิดเดียวนะครับเพิ่มกระแสจักหน่อย นี่นะครับเพิ่ม ประมาณ1แอมป์นะครับตัวนี้ก็ลดลงแรงดันลดลงเหลือ 12.79 นะครับนี่นะครับ พัดลมก็ เย็นสบายนะครับไม่ถือว่าแรงมากนะก็พอเย็นนะครับพอเย็นถ้าจะปรับให้มันสูงสุดเลยเดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับพัดลมก็จะหมุนแรงมากเลยนะครับ แอมก็จะกินเยอะเดี๋ยวแอมจะปรับขึ้นอีกนะ ปรับสุดเลยนะครับ แอมก็จะปรับสุดเลยสุดแล้วนะครับ นี่นะครับกระแสผมปรับสุดเลยนะแรงดันเดี๋ยวจะลองปรับสุดเลยนะครับ นี่นะครับสุดแล้ว นี่นะครับสุดแล้วสุด ปรับสุดๆเลยนะครับหมดเลยนะหมดแม็กเลยนะครับ แรงดันจะตกเหลือที่ 12.7 นะครับ กระแสมันก็จะกินอยู่ที่ 0.1 นะครับนี่นะครับ 0.16 แอมป์กว่าๆนะครับเกือบ 2 แอมป์นะ นี่นะครับ พัดลมนี่หัวสั่นเลยนะครับดึกดึกดึกเลยนะ แรงมากนะครับพัดลมได้ยินน่าจะได้ยินเสียงกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวลองปรับ โวลต์ลงก่อนปรับแรงดันลงนะครับ ปรับ กระแสลงด้วย นะครับลดไหมลดแล้วครับ ถ้าเราอยากให้มันเปิดได้ทั้งคืนก็ประมาณนี้แหละครับผม แค่นี้ก็เย็นแล้วนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็เย็นทั่วห้องแล้ว นะครับ มันก็จะได้ทั้งคืนนะครับผมเนาะมันผมใช้ในกรณีที่ ไฟไม่มานะครับพัดลมผมมัน พัดลมใช้กับไฟ DC นะไฟ แบตเตอรี่นะครับผมเนาะสามารถใช้ได้นะ โอเคครับวันนี้ก็มานำเสนอตัว โมดูลตัวนี้นะโมดูลตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะเอาไป DIY ได้หลากหลายนะครับเนาะ นี่นะครับเอาไปลดโวลต์ ลดแรงดันนะครับผมเนาะจากแรงดันที่มันสูงนะ ตัวนี้มันจะเข้าอยู่ประมาณสัก ตั้งแต่2โวลต์ถึง70โวลต์นี่แหละนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะหรือไม่ก็ลองกลับไปดูคลิปที่ผมรีวิวเอาไว้ได้นะครับพัดลมก็หมุนแรงเลยในกล้องมันจะมองเห็นแค่ว่ามันอาจจะหมุนช้านะแต่พัดลมหมุนแรงนะครับ อ๋อ ก็จะประมาณแค่นี้นะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม